ไม่ต้องปั๊มดอกไว้ บัตรแข็ง
ใครมีบัตรแข็งอย่าลืมเก็บไว้นะคะ
มาไปที
ปั๊ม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 
เจ้าเอาไปปั๊มเอามานี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่าอันนั้นก่อน แม่ถ่าก่อนแป๊บนึงนะจ้า บัตรแข็งปั๊มเอาเด้อ
บัตรอ่อนฉีกเลยนะคะ
จริงบัตรแข็งไม่น่าแถวโน้นนะบัตรอ่อนอยู่แถวนี้ก็ได้
เนาะ บัตรแข็งเก็บไว้ลุ้นนะคะ บัตรแข็งเก็บไว้ลุ้นเด้อ โอ้ ตึบ
ฉีกเลยนะ ฉีกเลยฉีกเลย ฉีกเลยฉีกเลย
เขาได้สองแถวนะคะ
มาเลยครับมาเลย ไปปั๊มให้แล้ว
เข้าไปเลย
บัตรอ่อนฉีกเลยนะ
ในบัตร สองแถวได้เลยนะครับ สองแถวได้เลยนะ เข้ามาอีกแถวหนึ่งก็ได้นะครับ ไหนล่ะ ไปไหนหมดแล้ว เข้ามาสองแถวได้เลยนะครับ
ขอแป๊บนะครับแป๊บนะครับ
พ่อชิตะ
ได้ไหม
แม่เพิ่นกับ
จะได้ไหม
แฟนมีน้ำหอมกับกระเป๋าให้อุ้งหญิง
โอเค
ขอบัตรนะครับ
ไม่ต้องพูดแรงไหม
โอเค ใส่บัตรแล้ว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูดแรง
เป็นตามสเต็ปอยู่แล้ว
ไฟฟ้าไฟฟ้า
เอาเลยครับ
เห็นไหมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเลยนี่ก็เลยรุ่นนะครับ ต้องเป็นบัตรแข็ง
ตรงนี้ก็แม่นครับแม่
ดึงแขนเสื้อขึ้นได้เด้อค่ะแม่เพื่อจะได้ประทับได้ ดึงแขนเสื้อขึ้นได้เด้อแม่เด้อ
พ่อใหญ่เจ้า ที่หลาที่จีไอ้ยิ้มใส่พี่น้องอยุคท้องกันพ่อใหญ่
รัด
สองแถวนะคะแม่สองแถวได้เลยค่ะ
ครับฝั่งนี้ก็ได้
ตัดสองแถวได้เลยจ้า
ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ
ตัดสองแถวได้เลยค่ะ บัตรแข็งเก็บไว้รุ่นเด้อแม่เด้อ
แข็งเอาบัตรคืนด้วยนะครับบัตรแข็งเอาบัตรคืนด้วยบัตรอ่อนส่งมาเลยบัตรแข็งคืนด้วยนะครับ
ฝั่งนี้อีกแถวหนึ่งก็ได้นะครับ
แขนเสือขึ้นนั่งไปที่ได้ปั๊มปั๊มคือ
เอาออนซอนอีสานมาเชิญค่ะ เป็นพวกคุณขอบพระคุณเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ไหนก็ได้ครับ เขาแขนเสือขึ้นน้ำเด้อ
บัตรอ่อนไม่ให้บัตรคืนนะครับบัตรอ่อนไม่ได้บัตรคืนนะครับเข้าไปเลย
เขาแขนเสือขึ้น
สองแถวได้เลย
ใช่ครับบัตรแข็งชิงรางวัลนะครับบัตรอ่อนไม่มีนะ
เอาบัตรไปด้วย อันนี้ก็ได้
บัตรแข็งเก็บไว้ลุ้นนะคะบัตรแข็งเก็บไว้ลุ้นเด้อจ้า
ทางแหทางอ่อน
บัตรแข็งเก็บไว้ด้วยนะครับ
ทางแหทางอ่อน
อ่อนไม่เก็บนะครับอ่อนส่งคืนเลยครับ
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
สองแถวนี้เลยครับ สองแถวนี้เลย
มือลบมาตำอีกไหมนะคะมือลบมาประทับไหมนะคะ
เสือขึ้นเขาแขนเสือขึ้นที่ได้ปั๊ม
ไปเลยครับไปเลยไม่ได้บัตรคืนนะครับบัตรแข็งไม่ได้บัตรคืนนะครับ
บัตรแข็งเก็บไว้ลุ้นนะคะ
หนีบเด้ ก็ได้ได้ต้องหนีบ ทำได้ยังไง
บัตรอ่อนส่งเลยนะครับบัตรอ่อนส่งเลย
ฝั่งนี้นะครับ
ข้างไหนก็ได้แม่ข้างไหนก็ได้จ้า
ฝั่งนี้ก็ได้นะ
สลับนะครับซ้ายขวาซ้ายขวา
มีสองแถวนะคะ
ทางนี้ก็ได้นะครับ
อนาจารย์ อนาจารย์บ่มี
แม่แก้ผ้ารอเลยนะครับ
อันนี้
ด้วย
เนี่ย เดี๋ยวเขาก็เริ่มไป สอดแจ้งเด้อจ้า สอดแจ้งเด้อ
ไปเลยครับ เดินกันไปเลย ยืนแล้วย่างเลยครับ
ไม่เป็นดอก
ผมว่าเสนียนเลย พงสวรรค์
ตรวจบัตรนะครับ
ตัวบัตรนะครับ บัตรบัตรบัตร
บัตรผู้สูงอายุบ่เป็นบัตรประชาชนเด้
เดี๋ยวแม่จะพาไปสงสารนะมึง ทางนี้ก็ได้นะครับ
บัตรแข็งเก็บไว้ลุ้นนะคะ
นะครับ
บัตรแข็งอย่าเอาทิ้งเด้อ
ยื่นบัตรแล้วเดินเลย แขนเสื้อด้วยเด้อ
ถกแขนเชือกขึ้นเลยนะครับ
ฉกแขนเชือกขึ้นเลยนะคะ
อันนี้ไม่มีไม่ให้เข้านะ อันนี้ต้องหาอันนี้ต้องหา จัดเลยฮะ
โอ้ยโพดโพ โอ้ยกะอุบาทเบิ่งกี่ล่ะ FC กำลังเข้ามาค่ะพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นกำลังเดินทางเข้ามางานเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะมื้อแลงนี้เด้อจ้า ที่วัดหนองคูนะคะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจอีหลาหน้าเวทีได้หลายมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์หลายค่ะ แล้วก็มีอันนี่พี่น้อง จากจำปาทองนะคะ เมืองหนังเด้อค่ะ อวยเมืองหนังแล้วก็อวยเมืองหมอลำเด้อค่ะ บรรยากาศอู้อากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ คืนนี้ที่ศรีสะเกษค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไผสิเป็นผู้โชคดี ได้เงินหมื่นไปนะคะ กับบัตรแข็งออนไลน์นะคะ รอลุ้นกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยอีหลาก็สิมาขายบัตรหน้างานจ้ะ ขออนุญาตลงคลิปไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ